หรือไม่ ถ้าเป็นเรื่องของธนาคาร นะครับก็ ไปติดต่อธนาคารดู แต่ในกรณีเรื่องของถูกอายัดโดย ใครครับโดยเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับเราก็ต้องไปถามธนาคารก่อนว่า <coughs> หน่วยงานไหนเป็นผู้อายัด นะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลว่า จะไปติดต่อหน่วยงานไหน ถ้าเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือพนักงานสอบสวน <coughs> ท่านก็ไปสอบถามว่า อายัดด้วย มูลเหตุ ทางคดีหรือไม่หรือประการใดนะครับเพื่อ ให้ได้ข้อเท็จจริงก่อน พอได้ข้อเท็จจริงมานะฮะเราถึงจะมาทำคำร้องหรือคำคัดค้านในการที่ขอถอนอายัดได้ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่า เอ๊ะ เพราะอะไรเราถึงโดนอายัด ไปหาต้นสายก่อน ต้นเหตุนะครับว่ามาจากไหนนะฮะก็จะรู้นะครับแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการไป นะครับว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวหรือไม่ได้เกี่ยวข้องประการใดก็ชี้แจงไปนะฮะ เด็กๆมองกล้องครับ <laughs> ลูกชายคนกลางครับมาด้วยครับพอดีคนโตคนเล็กก็ยังไม่ตื่นนะเพราะเมื่อวานไปเต้นใครมานะลำไยไหทองคำนะ <laughs> ไปดูนั่นมานะแต่คุณพ่อไม่ได้ไปด้วยคุณพ่อ ไม่สบายนิดหนึ่งนะครับเพราะมี ติดเชื้อนิดหนึ่งนะฮะก็เลยทานยาแล้วก็ดีขึ้น เชื้อหวัดแล้วฮะไม่ใช่เชื้อหวัด นะครับว่าเพราะว่าเรามีลูกอ่อน3 คนนะแล้วก็ไปติดมาจากโรงเรียน นะครับมีน้ำมูกมีอะไรมาจากโรงเรียนใช่ไหม มันก็มาติดกับพ่อเพราะนอนห้องเดียวกัน นะฮะก็เลยติด ก็ทานยาก็เลยหลับยาวเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีฮะ โอเคนะฮะเรื่องบัญชีก็ไปดูต้นเหตุนิดหนึ่งนะว่า ถูกยึดอายัดจากหน่วยไหน นะครับจะได้ตามเรื่องได้ถูกนะครับ อ่ะมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมก่อนที่ผมจะไปถึงเรื่องนะครับ คำถามค่อนข้างเยอะดีนะฮะ ดีฮะตอบผมยินดีตอบเลยนะครับเพราะว่าการพิจารณาทางปกครองคืออะไรขอบคุณครับมาเข้าทางเลยไม่ต้องกังตำรา <laughs> โอเค ในพรบวิธีปฏิบัติการทางปกครองพ.ศ. 2539 มีจะ2 wording 2คำที่น่าสนใจ นะครับในกรณีเรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้น นะครับหน่วยงานจะต้องมีดำเนินการพิจารณาทางปกครอง นะครับเพื่อ นำมาสู่เรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครอง การจัดทำคำสั่งทางเอาการจัดทำคำสั่งทางปกครองของการจัดทำคำสั่งทางปกครอง หมายถึงผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายให้เป็นผู้จัดทำ เป็นผู้ลงนามคนสุดท้ายในคำสั่งคือผู้บังคับบัญชาที่สูงที่สุดอะนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับบุคคลภายนอกสอบเป็นนักเรียนนายสิบ ผู้จัดทำคำสั่งทางปกครองคือใครครับคือผู้บัญชาการ เพราะว่าท่านได้รับการมอบอำนาจจากผบ.ตร.ในการจัดทำคำสั่งทางปกครอง ดังนั้นคำสั่งทางปกครอง ของการประกาศให้บุคคลภายนอก นะครับมีสิทธิ์เข้าไปอบรมเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ก็คือผู้บัญชาการ แต่ทีนี้ ในการที่จะจัดทำคำสั่งทางปกครองหรือการที่จะบรรจุคนเพื่อเป็นตำรวจนักในสิบตำรวจนั้น มันจะต้องมีกระบวนการตั้งแต่อะไรฮะเปิดรับสมัคร นะครับ จัดสอบข้อเขียนจัดสอบพละจัดสอบว่ายน้ำ จัดสอบสัมภาษณ์ นะครับตรวจร่างกายอะไรทั้งหลาย นะครับผู้บัญชาการไม่สามารถทำคนเดียวได้ นะผู้บัญชาการไม่สามารถที่จะไปทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นเนี่ยครับ มามีคำสั่งทางปกครองได้ จึงต้องมีการ มอบหมายภารกิจ นะครับให้กับ ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ในการทำ แต่ละกระบวนการ กระบวนการเหล่านี้1 2 3 4 5 6ครับ7 8 9 10เขาเรียกว่ากระบวนการพิจารณาทางปกครอง คือพิจารณาเพื่อให้ได้ผลึกตกผลึกข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสู่ให้ท่านผู้บัญชาการนั้นไปจัดทำคำสั่งทางปกครอง และการพิจารณาทางปกครองแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นนั้นสามารถใช้สิทธิ์หรือใช้ อำนาจหน้าที่ในการตัดสิทธิ์ ผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาออกจากระบบได้ จึงเช่น พอประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ ภาค ความรู้ความสามารถคือข้อเขียนนะฮะ ก็จะมีคนทั้งสอบได้และก็สอบตกก็จะประกาศคนที่สอบได้ส่วนคนที่เหลือเป็นผู้สอบตกก็ไม่ได้ประกาศ เห็นไหมตรงนี้เป็นกระบวนการพิจารณาทางปกครองแต่ นะฮะมันก็จะกระทบสิทธิ์ ของผู้สมัครเช่นเดียวกัน นะเข้าใจนะนี่ผมเอา ภาคปฏิบัตินี่มาอธิบายเป็นเรื่องของการพิจารณาทางปกครอง ดังนั้นกระบวนการก่อนที่จะมีหรือจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง นะ กฎหมายเรียกว่ากระบวนการพิจารณาทางปกครอง เป็นการตระเตรียม เพื่อจะทำคำสั่งทางปกครองเอาง่ายๆนะอันนี้เข้าใจ นะครับไม่ต้องใช้ศัพท์ทางวิชาการแต่ใช้วิธีปฏิบัติแทนนะอ๋อ <coughs> ประกาศรอบสุดท้าย นะให้เข้าโรงเรียน นะครับเข้าไปฝึก เนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครอง แต่ไอ้ระหว่างทางเนี่ย นะ ระหว่างทาง1 2 3 4 5นะครับสอบข้อเขียนพละสอบสัมภาษณ์วิ่งว่ายน้ำอะไรทั้งหลายเนี่ย เป็นการพิจารณาทางปกครองแต่พิจารณาเหล่านี้สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของคณะกรรมการในการตัดสิทธิ์เด็กได้ นะถ้าเด็กนั้นทำไม่ผ่าน เกณฑ์หรือไม่ผ่านกระบวนการทดสอบก็ปรับตกไปใครผ่านก็เข้าไปสอบนะครับในกระบวนการอย่างอื่นต่อไป นะฮะ โอเคครับ เข้าใจนะอธิบายแบบนี้เข้าใจนะ ตอนนี้ มันถอนแล้วแต่มีคนโดนแจ้งแบบนี้8คน บางคนเป็นไรเดอร์ที่ ก็ต้องดู นะ คนอายัดบัญชีเรานะครับต้องดูนิดหนึ่งนะอย่างที่ผมแนะนำนะว่าเป็นหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าเป็นบุคคลภายนอก นะฮะเพราะว่าตอนนี้เรื่องบัญชีเงินเนี่ยมึงฝาก ค่อนข้างอ่อนไหวนะฮะเพราะว่ามันมีพวก ไอ ออนไลน์นะครับหลอกลวงทางออนไลน์เยอะนะครับทางด้านของเจ้าที่รัฐธนาคารค่อนข้างที่จะนะครับ ระแวงไว้ก่อนนะฮะระแวงไว้ก่อนนะ ไปแจ้งความเลยครับ นะฮะไปแจ้งความเลยนะครับไปแจ้งความที่โรงพัก นะฮะแล้วก็แจ้งความทั้งธนาคารด้วย แล้วก็ไอ้คนอายัดด้วยนะครับไปแจ้งความกับเอาผิดกับธนาคารก่อนประการแรก คุณอายัดบัญชี คุณใช้อำนาจตรงไหนคุณใช้ดุลพินิจในการอายัดบัญชีเราอย่างไร ใครเป็นผู้แจ้งอายัด แล้วก็ยืนพอผู้แจ้งอายัดนี่เป็นใครธนาคารต้องรู้นะฮะ เพราะอยู่ดีๆคุณจะมาอายัดบัญชีเราไม่ได้ถ้าไม่มีต้นสายปลายเหตุ ไม่มีมูลเหตุ นะแล้วก็ไล่กันเป็นทอดๆเลยครับธนาคารก็ต้องบอกเนี่ยฉันอายัดเพราะมีคนอย่างนี้คนนายกนายขอแจ้งมาอย่างนี้พฤติกรรมอย่างนี้ ทีนี้ อยู่ดีๆนะฮะคุณอายัดไม่ได้คุณก็ต้องบันทึกที่ว่านายกนายขอเป็นใครหน้าตาแบบไหนรูปร่างยังไงใช้เลขบัญชีอะไรอะไรเนี่ย <coughs> มันมีที่มานะ คุณต้องให้ธนาคารเนี่ยฮะเขาเป็นคนชี้แจงเอง ครับไล่ บี้ธนาคารก่อน เรื่องอะไรครับใช้กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ไหมครับ คำสั่งทางปกครองใช่ไหม การใช้อำนาจของครม.กับใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีนะครับมันก็จะมีอยู่สองส่วน นะครับเป็นการใช้อำนาจทางบริหาร หรือเป็นการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญหรือเป็นการใช้อำนาจทางปกครอง นะครับ เราก็ต้องดูว่ามันเป็นการใช้อำนาจทางการเมืองหรือไม่เพราะว่าถ้าเรียนไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่า นายกรัฐมนตรีนะ ครม.นั้นเนี่ย ใช้อำนาจ หน้าที่ได้สองสถานะ สถานะแรกคือใช้อำนาจทางปกครอง สถานะที่สองคือใช้อำนาจตาม อะไรฮะตามรัฐธรรมนูญหรือตามทางการเมืองเรียกทางการเมือง นะครับก็ต้องดูนะครับว่าเป็นการใช้อำนาจอย่างไรนะครับ นะ ถ้าเป็นการใช้อำนาจทาง ทางปกครอง นะครับก็จะมีเรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครองกับการพิจารณาทางปกครอง สังเกตได้นะครับนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้ลงนามในเรื่องของพรบรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่นั้นกระทำละเมิด นะกระทำละเมิดต่อหน่วยงานรัฐ และต่อมาก็มีการตั้งกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิด นะครับพอสอบเสร็จก็ปรากฏว่า จะต้องชดใช้ให้กับหน่วยงานรัฐสมมุตินะ1 ล้านบาท นะทางด้านของ หน่วยงานรัฐก็ออกคำสั่ง นะครับให้ทางด้านของท่าน นะครับมาชดใช้1 ล้านบาท ตามความเห็นของคณะกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิด ทีนี้ ผู้มีอำนาจในการพิจารณาอุทธรณ์คือใครครับนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาอุทธรณ์นะครับเรื่องของ ไอ้ความรับผิดทางละเมิด นะ เมื่อท่านยก <coughs> ท่านไม่เห็นด้วยท่านยกท่านก็ใช้อำนาจทางบริหารเนี่ยใช้อำนาจทางปกครองผู้ผิดใช้อำนาจทางปกครอง นะครับในการที่จะยกอุทธรณ์ของท่าน ท่านก็ไปฟ้องสิทธิศาลปกครองต่อไปนี่คือการใช้อำนาจของนายกที่ใช้อำนาจทางปกครอง และเวลาถูกฟ้องก็ไปฟ้องที่ศาลปกครองใช่ไหมมันก็ต้องไปแก้ต่างกันศาลปกครอง นะอำนาจทางการเมืองก็ว่ากันไปตามกระบวนการของ ทางการเมืองกันต่อไปนะครับ โอเคนะฮะ ได้ครับได้ครับแจ้งได้ครับ คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นการกระทำแล้วกระทบต่อ บุคคลอื่นนะครับเราสามารถใช้สิทธิทางศาล ในการฟ้องคดีอาญาและคดีแพ่งนะครับเรียกความเสียหายทางแพ่งได้ นะฮะเราใช้สิทธิตามกฎหมายนะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะไปแกล้งใครนะฮะแต่เราใช้สิทธิทางกฎหมายนะฮะ <laughs> ถ้ามีคนอธิบายให้ผมฟังแบบนี้วิชา นี้วิชา ข้าราชการที่ดีผมได้เกือบเต็มเลยครับ <laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณคือผม ปกครองเนี่ยไม่ได้วิชากฎหมายปกครองคือไม่ได้คุยนะ อาจารย์เนี่ยอยู่กับมันมานาน ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเนี่ย เราอยู่กับกฎหมายปกครองมานาน นะฮะเรารู้ บรรยายโดยไม่ต้องใช้ไม่ต้องเปิดตำราแล้ว แล้วเราจะบรรยายโดยใช้การยกเคส ปฏิบัติ case study เคสการทำงาน ให้เห็นแล้วก็สอดแทรกข้อกฎหมายไป เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเนี่ย หรือนักเรียนเนี่ยหรือผู้ศึกษา จะได้เข้าใจนะครับมองเห็นภาพ นะมองเห็นภาพเลย นะฮะ ประสบการณ์กับภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่ง มหาลัยไหนสนใจที่จะไปให้บรรยายก็ยินดีนะฮะ โอเค สวัสดีครับ เรื่องนักเรียนนายสิบเนี่ยมันอธิบายได้ง่าย ๆ เลยนะฮะ ถ้ามองว่าประกาศรอบสุดท้ายให้เราเข้าโรงเรียนไปฝึกเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครอง ที่เหลือผ่านมาตามกระบวนการตั้งแต่เปิดรับสมัคร นะฮะ พอประกาศอันแรกเนี่ยประกาศอันแรกในการที่จะเชิญชวนคนเข้ามาสมัครเป็นนักเรียนนายสิบ อันนี้ก็เป็นคำสั่งทางปกครองเหมือนกันแต่สถานะก็คือเมื่อมันไม่ได้บังคับใครเป็นรายบุคคลปั๊บ เป็นการบังคับทั่วไปจึงเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไป เห็นไหมประกาศสอบนักเรียนให้มาสมัครเป็นนักเรียนสิบนี้ไม่ได้บังคับใครนะ ถ้าใครมีคุณสมบัติครบ ตามประกาศ ก็มาสมัครได้ ดังนั้นเราไม่ได้เจาะจงเลยนะครับว่า เราจะให้ใครมาสมัครบ้าง ลักษณะดังกล่าวเนี่ยเมื่อไม่ได้เจาะจงใครเลย นะฮะ มันจึงมีสถานะเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไป แต่ทีนี้ พอมีคนมาสมัครปั๊บ นะสมมติ พอมีคนมาสมัครปั๊บนี่เราจะรู้เลยว่ากลุ่มผู้สมัครทั้งสิ้นนะ มีทั้งหมดสมมตินะมี 1,000 คน ก็หมายความว่า ตรงนี้เป็นกลุ่มผู้ที่เข้ามา ในกระบวนการแล้ว นะพอเขามีสิทธิ์ เข้ามาสอบข้อเขียนตามที่เราประกาศให้มาสอบข้อเขียนปั๊บ เขาเข้ามา สิทธิ์ของเขาเกิดขึ้นแล้วนะ สิทธิ์ในการเข้ามาสอบเขาเกิดขึ้นแต่พอสอบปั๊บประกาศผลสอบรอบแรก นะครับสมมติว่าผ่านเอาไว้200 คน 200 คนนี้ที่เข้ามาผ่านด่านนะครับในการสอบพละรายงานตัวอันนี้ ถือเป็นการพิจารณาทางปกครอง แต่เป็นการพิจารณาทางปกครองที่มีอำนาจในการตัดสิทธิ์ คือไอ้800 คนที่ไม่ได้ คุณก็ต้องออกไป นะผ่านไม่ก็200 คนก็มาพิจารณาในขั้นตอนต่อไป ขั้นต่อไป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 ตามกระบวนการประกาศเป็น ขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนไป จนถึงรอบสุดท้าย นะ เป็นคำสั่งทางปกครองประกาศรายชื่อคนที่เข้าไป เข้ารับการอบรมที่โรงเรียน ฝึกอบรมตำรวจนี่แหละคือ คำสั่งทางปกครองอันสุดท้าย ที่เหลือทั้งหมด นะระหว่างทางมานี่นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็นการพิจารณาทางปกครองหมด โอเคไหม นะมันจะต่างกันตรงที่ครั้งแรกประกาศ รับสมัครครั้งแรกเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไป จบด้วย คำสั่งทางปกครอง เข้าใจไหม เฉพาะบุคคลเฉพาะกลุ่มเลยรู้เลยว่าใครต้องเข้าไปเรียนกี่คนกี่คนเนี่ยจะรู้ตัวเลยนะฮะ ชัดเจน สอบครูผู้ช่วยออกยากมากครับวิชานี้ วิชานี้ <coughs> มันจะยากนิดหนึ่งนะผมมองว่ามุมมองของถ้าคนที่ไม่เคย <coughs> แต่ไม่เคยปฏิบัติ <coughs> เข้าไปคอแห้ง ขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ ลูกชายผมไปไหนเนี่ย พี่ขอน้ำเปล่าขวดฮะ รีบเองก็ได้ครับขอให้ มีคนไข่น้ำไหมเนี่ย อ๋อ พอดีร้านกาแฟเขาปิดฮะ ร้านกาแฟปิดก็เลยต้องบริการตัวเอง ขออนุญาตนะฮะคุยเยอะไปนิดหนึ่ง <laughs> คอแห้ง ข้างหน้านะฮะจะเป็นสน.อุดมสุขนะครับเป็นสน.อุดมสุข แฟลตตัวนี้ก็จะเป็นแฟลตข้าราชการตำรวจส่วนกลางอุดมสุขนะฮะ มีทั้งหมด12ตึกนะฮะแต่ว่าสน.อุดมสุขเนี่ยเราไปตึกหนึ่งนะ พักเสียงนิดนึงครับขออนุญาตพักเสียง เล่าออกอรรถรสมากเกินไป <laughs> คอแห้ง ต่อครับตอบคำถามต่อครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วยครับทักทายครับอ๋อวันนี้ <coughs> ท่านผู้ฟังเยอะมากเลยนะฮะ ที่เข้ามาฟังนะครับเยอะมากเลย นะครับสงสัยเนี่ย ไม่ได้ฟังผม2 วัน 3 วันเนี่ยนะ มีวันศุกร์มาทวงด้วยนะ <coughs> อาจารย์วันศุกร์ไม่ออกจากรายการนะ วันศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่จัดรายการเนี่ยธรรมดาต้องจัดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหม เราบอกว่าแปลว่าแฟนรายการที่ตามเราเยอะเหมือนกันนะ ฮะเพราะว่า ไม่รู้ว่าวิธีเล่าของผมคุยกฎหมายของผมมันจะไม่เหมือนสไตล์คนอื่นนะ สไตล์ของผมก็เป็นสไตล์แบบนี้นะสไตล์ที่ มันก็มีมุกของผมไป <laughs> นะมีมุกตลกของผมไปนะฮะ คุณสุริยาเดี๋ยวทักเข้ามาข้อมูลส่วนตัวก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ให้ นามบัตรไป นะครับ แล้วก็ นะ เข้ามาในข้อมูลส่วนตัวนะครับทักทาง TikTok ก็ได้นะครับ add ไลน์เข้ามา add ส่งข้อมูลมานะครับเดี๋ยวประสานงานกันนะครับ โอเคครับ ท่านใดมีอะไรสอบถามไหมฮะ วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวสักพักก็จะเตรียมตัวนะฮะไป เพชรบุรีแล้วฮะเพราะว่า ต้องไปบรรยายวันจันทร์นะครับทั้งวันเลย นะครับหลักสูตรของสพทนี้เขาจะจองผม มายาวนานเหลือเกินนะ จองมา 4-5 ปีแล้ว ตั้งแต่ผมจบด็อกเตอร์ด้านกฎหมายมาท่านเขาก็ใช้บริการผมยาวเลย ผมก็พยายามนะบอกว่าเอ๊ะหาท่านอื่นบ้างไหม มาสอนพรบตำรวจสอนกฎหมายปกครองสอนอะไรได้ไหมบอกไม่เอา ผู้ใหญ่บอกไม่เอา คนอื่นไม่เอา ยศสูงก็ไม่เอา ยศสูงก็ไม่เอา นะฮะ เอา Dr.PRACHCHA แหละคนเดียวเนี่ย เป็นคนที่บรรยายแล้ว ไม่หลับ บรรยายแล้วเนี่ย เราสามารถเชื่อม คำพิพากษาในคดีปกครองได้ แต่ละเคสที่มันมีเคส นะครับในหน้างานคดีปกครองหรือการฟ้องคดีปกครองเนี่ย และมันเชื่อมโยงกับมาตรานั้นเนี่ยเราจะนำมาคุยเลย และจะบรรยายให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงยังไงก็ทำให้ข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ย สนใจเพราะว่าเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย เรื่องวินัย นะครับ เรื่องของความรับผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่รัฐ นะของกลางการสอบสวน อะไรที่มันต้อง มีส่วนเข้าไป ดำเนินคดีในศาลปกครอง พนักงานสอบสวนนี้ถึงแม้ว่าจะทำสำนวนฟ้องในคดีอาญาก็ตามในคดียุติธรรมก็ตาม แต่ถ้าการสอบสวนเนี่ย นะครับมีเรื่องของความบกพร่อง และเข้าไปเรื่องของการที่จะต้องรับผิด ตามคำสั่ง 419 เดิมนี่นะฮะ ก็จะต้องมีการถูกฟ้องละเมิด พอฟ้องละเมิดปั๊บเนี่ยตร.ต้องไปจ่ายเงินให้กับประชาชน ตร.นะครับหน่วยงานของรัฐ ก็จะมาตั้งสำนวนความรับผิดทางละเมิดไล่ ละเมิดกับเจ้าหน้าที่ต่อไป อันนี้คือโปรเซสสำคัญที่ต้องรู้ การเก็บของกลาง นะครับโรงพัก มีสถานที่ในการเก็บของกลางแค่ไหน นะครับมีพื้นที่เพียงพอหรือไม่ถ้าเกิดสูญหายชำรุด รถเขาบกพร่องเนี่ยใครต้องรับผิดชอบ ตามหลักสัดส่วนตามมาตรา 8 ของพรบ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่คนละ สัดส่วนนะคนละเท่าไหร่ไม่ใช่ลูกหนี้ร่วมนะเป็นหลักสัดส่วน นะครับมากน้อยเพียงใดตามอำนาจหน้าที่และการบังคับบัญชาดูแลตามคำสั่ง 1212 นะ